เพราะอย่างไรชีวิตนี้ที่เราเกิดมา ก็ต้องแตกสลาย ความแก่ความตายนั้นไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นพรหม หรือเป็นมนุษย์คนใดในโลก ก็ไม่อาจต้านทานได้ มันย่ำยีหมดทุกคน พระองค์จึงตรัสว่าสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความแตกทำลาย มีความแก่ ที่จะไปถึงในเบื้องหน้า พระองค์เปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น ซึ่งพระองค์ก็เตือนไว้ และพระองค์ก็บอกตัวพระองค์เองเนี่ยบอกว่าวัยของเราเนี่ยแก่งอมแล้วชีวิตของเราลิบหลีแล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเนี่ยเราก็ได้ทำไว้แล้ว ท่านก็เลยเตือนพวกเราเนี่ยว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยมีสรณะกันหรือยัง นะมีที่พึ่ง กันหรือยังถ้าใครยังไม่มีก็พยายามทำให้มีเป็นสิ่งที่ทำได้ด้วยตนเอง